น็อต วิศรุตเคลื่อนไหวกลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธารหลังออกมาประกาศข่าวดีน็อต วิศรุตสามีชมพู่ อารยาได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธารหลังคลอดทายาทคนใหม่ของตระกูลชินวัตร เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาประกาศข่าวดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 1 พฤษภาคม 2566 คลอดทายาทคนที่2เป็นเพศชายโดยตั้งชื่อว่าน้องทาสิน ทางด้านอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธาสิน สุขสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อทาสินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้คุณแม่รอแข็งแรงก่อนจะไปพบพี่ๆสื่อมวลชนครับเบบี้ทาสิน MMD PS Baby Boy ล่าสุดทางด้านคุณพ่อลูกสามอย่างน็อต วิศรุตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ กลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธารหลังคลอดทายาทคนใหม่ ตระกูลชินวัตร ซึ่งน็อต วิศรุตนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า congratulations ครับ